นี่ครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมพลายเสาร์ 5นะครับผมก็ น้องจะ อาจจะเป็นภาพที่นะครับผมอยู่นี้นะผมอาจจะไม่ทารุณน้องนะผมเพราะว่าน้อง เริ่มเขาจะ ไว้ที่ตกมันนะครับผม แต่ มา ช่วงนี้นะผมน้องตกมัน แบบ ยังไงครับผม ควานก็เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ <laughs> บางวันนะครับผม พูดแบบตรงๆนะครับผมก็ ควานก็เซฟไว้นะครับผมเพราะว่า น้องจะ ค่อนข้างอารมณ์หงุดหงิดนิดนะครับผม ควานเข้าไปคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะผม แต่เข้าไปแบบ ไม่ส่งเสียงก็นะผม กระเด็นออกมานะครับผม กับควานเองนะครับผม ควานก็ไม่ได้ อะไรน้องนะครับผม ขอโทษนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เพราะว่าควานไม่ได้ ทารุณน้องนะครับผมเพราะว่าควานก็ เซฟไว้ด้วยนะผมเพราะว่าเป็นที่นักท่องเที่ยวนะครับผม อย่างน้องอ้วนมากนะครับผม แต่อย่างควานเองก็ต้อง save น้องไว้ด้วยนะผม save ทั้งควานด้วย ก็น้องช้างไว้ด้วยนะครับผม ไม่ใช่แบบ อยู่ใน หมู่บ้านช้างนะครับผมที่ไม่มีใครวุ่นวายนะครับผมอยู่นี่จะมี คนมาวุ่นวายมาป้อนอาหารช้างประมาณนี้นะครับผม แต่ควานเองก็จะนะผมรอให้น้องหายก่อนนะผม แต่ช่วงนี้ก็เข้า ขี่ได้อะไรได้นะครับผมแต่เพียงแต่ว่า ยังไงนะผม ควานก็ต้อง save น้องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับควานเองนะครับผม เพราะควานก็ <laughs> จำควานไม่ได้เหมือนกันนะครับผม น้องนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับผม ตาเริ่มขวางขึ้นนะครับผม ดูนะครับผมควานเองก็ไม่ได้ สร้างละมาอะไรนะครับผมแค่ดูว่าช่วงนี้น้องนะผมจะ ไม่ค่อยไลฟ์สดหรือยังไงนะครับผมกับแม่ควานนะครับผม แต่ควานก็ ไม่ได้ทำงานนะผม <laughs> ควานว่าจะไลฟ์สด ป้อนผลไม้นะครับผมแต่ควานก็ไม่อยากจะไลฟ์นะผมกลัวน้องหงุดหงิดนะผม น้องจะหงุดหงิดมากนะครับผมช่วงนี้เหมือนว่าสมองจะบวมนะครับผม ตรงขมับ ของน้องนะครับผม โมโหนะผมบวมมากนะครับผม แล้วควานเองก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายกับน้องมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ควานก็ ให้น้องออก น้ำมันที่อวัยวะเพศนะครับผม ไหลไม่หยุดนะครับผมเหม็นมากนะครับผม อายุประมาณ10 ปีนะครับผม ปีหน้าประมาณ เมษาก็เข้า11 ปีนะครับผม แต่น้องตกมันเร็วมากนะครับผมปีนี้นะครับผมตก2 ปีที่ผ่านมาก็ตกแค่ อันนั้นนะผมควานเข้าจับได้อะไรได้นะครับผม แต่ปีนี้นะผม ไม่ได้นะครับผม จับได้แค่ เดือนเดียวนะผมเข้าเดือนที่2ออกน้ำมันแดงนะผม ตรงแก้มน้องนะผม จำควานไม่ได้นะผม เรียกมาก็โอ้โหมาเต็มที่นะผม ควานก็ safety ไว้ก่อนนะครับผม กับควานเองนะครับผมก็เราอยู่ห่างไกลนะครับผม อาจจะ เป็นภาพที่ทารุณหรือเปล่าควานก็ไม่รู้นะผมเพราะว่าควานก็ต้อง safety ไว้ก่อนนะผมกับ ท่านใดที่ชอบ ช่องน้องนะผมโปรด วิจารณ์นะผม วิจารณ์นะผม ในการรับชมด้วยนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะครับผมสำหรับ หลายๆ ครับผมในความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะผม โปรดดูตรงที่ว่านะครับผม ความปลอดภัยของควานแล้วก็นักท่องเที่ยวนะผมที่เขามา ป้อนอาหารช้างนะผม ควานเองก็อยากจะ ไม่ได้สร้างล้ำมาอะไรนะครับผมแค่ให้รู้ว่า ควานก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาตกมันนะครับผม ก็ขอให้นะครับผมทุกท่านโปรด ฟังแล้วก็ศึกษาดูนะครับผมราช้างตกมันนะผมเป็นยังไงนะผม ประมาณนี้ครับผม ก็น้องก็ยังอายุไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ ตกมัน น้ำมันแดง <laughs> นะผมพอดีควานเลี้ยงดีมากนะผมเลี้ยงดีมากแล้วก็ น้องอดุสมบูรณ์นะผมก็อาจจะเป็นแบบนี้นะผม ควานก็ ผูกไว้อย่างนี้นะผมกลางคืนควานก็ปลด เชือกออกนะครับผม เพราะว่ากลางคืนจะไม่มีใครรบกวนน้องนะครับผม แต่กลางวันควานต้องผูกไว้นะครับผม ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เขามาดูแล้วก็ป้อนอาหารช้างนะครับผม เป็นประมาณนี้ครับผมก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องควานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ